ศาลเจ้าสามเซียนต๋องนะครับขอเชิญชวนผู้ใจบุญนะครับร่วมสร้างมหากุศลบริจาคที่ดินนะครับในการซื้อศาลเจ้าเนื่องจากว่าที่ดินที่ตั้งเดิมเนี่ยคับแคบครับ
ที่บริเวณศาลเจ้าสามเซียนต๋องจังหวัดภูเก็ตค่ะนายณัฐพลเกิดภาพประธานจัดหารายได้ศาลเจ้านะคะพร้อมด้วยนายอินเพชรอินรองประธานศาลเจ้าแล้วก็นายสมบุญมนภักดีอดีตประธานชุมชนเฉลิมพระเกียรติร่วมกันแถลงต่อสื่อมวลชนค่ะในการเชิญชวนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมกันสร้างมหากุศลบริจาคซื้อที่ดินขยายพื้นที่ของศาลเจ้าเนื่องจากว่าศาลเจ้ามีความคับแคบไม่เพียงพอต่อการรองรับผู้ที่จะมาร่วมในประเพณีถือศีลกินผักแล้วก็มาประกอบพิธีกรรมที่จะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีจึงมีความต้องการในการขยายพื้นที่ในการรองรับอีกทั้งจะใช้เป็นการรองรับพื้นที่ในการจัดกิจกรรมของชุมชนด้วยสำหรับที่ดินตรงนี้นะคะจะมีการจัดซื้อก็เป็นที่ดินส่วนบุคคลเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยโดยทางศาลเจ้าก็มีการพูดคุยกับเจ้าของบ้านไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นพื้นที่ตรงข้ามกับศาลเจ้าค่ะขนาดความกว้าง 15 เมตรยาว 30 เมตรขายในราคา 1 ล้านบาทโดยทางศาลเจ้าก็มีการคาดการณ์นะคะว่าใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ปีค่ะนอกจากนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนการก่อสร้างนะคะอยู่ที่ราวๆ 200,000 บาทรวมราคาที่ต้องใช้จ่ายอยู่ที่ 1,200,000 บาทค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายณัฐพลเกิดลาภประธานจัดหารายได้นะครับก็ได้มีการเน้นย้ำว่าในการทำบุญเนี่ยเงินเนี่ยก็จะโอนเข้าบัญชีของศาลเจ้าเท่านั้นเน้นย้ำว่ามีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางศาลเจ้าก็ได้มีการจัดสร้างองค์เทพเจ้ากวนอูนะครับให้สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยได้เช่าซื้อแล้วก็มีรายได้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่เพียงพอในการจัดซื้อที่ดินครับโดยผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะร่วมบริจาคในการซื้อที่ดินนะครับกองทุนละ9บาทหรือตามกำลังศรัทธาโดยโอนผ่านบัญชีศาลเจ้าสามเซียนต๋องในธนาคารออมสินเลขที่บัญชี 02029080901 3 หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0956853589 ครับก็เป็นเบอร์ของประธานในการจัดหารายได้นั่นเองครับ
วันนี้เราก็จะไป จัดซื้อที่ดินบริเวณหน้าศาลเจ้าแห่งนี้นะครับขยายในราคา 1,200,000 บาทนะครับหน้ากว้าง 15 เมตร ยาว 30 เมตรนะครับเพื่อรองรับพี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมกันถือศีลกินผักกับทางศาลเจ้าสามเสียนตองแห่งนี้ ซึ่งมีเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับโดย ทุกๆปีนั้นก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวปัจจุบันศาลเจ้าเราก็ได้มีการลง พิธีกรรมกับทางท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยนะครับในการจัดโปรแกรมในการมาร่วมกันถือศีลกินผักกับทางศาลเจ้าในบริเวณพื้นที่ตำบลฉลองแห่งนี้นะครับก็ขอฝากด้วย